ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมพี่นวันนี้ แล้วก็มีเกม Speed Drifter สำหรับหัวข้อในวันนี้ผมผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกถึงการใช้งานของการกด CWW แล้วก็ WCW แล้วก็ทางด้านของตัว Quick Turn เพราะว่าในการแข่งขันของผม สาม อย่างนี้เนี่ยมันเป็นหัวใจที่สำคัญมากที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสที่จะขึ้นนำผม ใครที่กดถูกจังหวะถูกเวลาถูกสถานการณ์บอกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเรากดถูกเนี่ยยังไงเราเนี่ยก็สามารถนำได้เป็นที่หนึ่งแน่นอน แต่เกิดว่าใครเนี่ยที่กดผิดจังหวะผิดสถานการณ์ผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าคุณจะกด perfect ยังไงเนี่ยยังไงคุณก็ตามคันข้างหน้าไม่ทันเพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ยมันจะอยู่ที่ step ช่วงเวลาจังหวะต่างๆของการเล่นผมว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยเป็นแบบไหนและเราควรที่จะกดแบบไหนโดยคลิปนี้เนี่ยจะสอนแบบละเอียดให้ฟังนั่นเอง เหมือนเดิมก็ผมว่าผมก็ได้ทำวิธีการดริฟทั่วๆไปเอาไว้ รวมถึงดริฟการใช้งานที่ทุกคนเนี่ยควรจะรู้ผม รวมถึงการดริฟแบบ advance ก็จะเป็นดริฟแบบจีน รวมถึงการดริฟในเส้นทางตรง ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description แล้วก็ขวามุมบนไว้ให้เหมือนเดิมสำหรับคนที่สนใจในการรับชมย้อนหลัง ก่อนอื่นเลยผมมาดูเปรียบเทียบการใช้งานของทั้ง สาม ตัวนี้กันก่อนนะผม อย่างแรกเลยผมก็คือทางด้านของ WCW โดยการกดเนี่ยเขาเขียนอธิบายไว้ว่าในการกด WCW อันนี้ผมจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยของเราเนี่ยหรือว่าทางด้านของตัวไนโตรเวลาเรากดเนี่ยอยู่ได้นานกว่า CWW เพราะฉะนั้นผมในเรื่องของการที่เราเนี่ยต้องการดริฟเข้าสู่ช่วงทางตรงยาวๆเนี่ยหรือว่าเราต้องการที่จะเร่งเกจเนื่องจากว่าตอนที่เราเนี่ยทำการกดเทอร์โบใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราดริฟในช่วงนี้ด้วยเนี่ยเกจของตัวเทอร์โบของเราเนี่ยจะเด้งเร็วมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการกด WCW เนี่ยส่วนมากเนี่ยในการใช้งานเขาจะเน้นในช่วงที่เราเนี่ยต้องการต่อโค้งเยอะๆผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเกจแล้วก็เติมได้ตลอดเวลานั่นเอง ตัวต่อมาผม cww boost ในการทำ cww boost ผมจะทำให้ความเร็วของตัวเนี่ยเพิ่มความเร็วสูงที่สุดเท่าที่ทางด้านของตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะสามารถทำได้ แต่เมื่อเรากดระยะเวลาของไนโตรผมมันจะค่อนข้างสั้นกว่า WCW boost เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีเนี่ยที่เราเจอโค้งซอยเล็กๆ ซอยสั้นๆ ที่มากันแบบจัดๆเลยเนี่ยในส่วนของ CWW เนี่ยเราสามารถที่จะพุ่งทะยานในส่วนของตัวรถเนี่ยได้มากกว่า และในช่วงที่เราเนี่ยต้องการที่จะขับหนีจากคนอื่นเนี่ยการกด CWW เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเพิ่มความเร็วในการที่เราเนี่ยจะแหกโค้งแล้วก็แซงหน้าได้ สำหรับตัวสุดท้ายผมก็คือทางด้านของตัว Quick Turn อันนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยถึงแม้ว่าเวลากดไปแล้วก็ตามใช่ไหมเราจะไม่ได้รับทางด้านของตัว Double Boost ก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปเนี่ยในจังหวะที่เราเนี่ยเข้าโค้งมันจะทำให้ตัวรถของเราเนี่ยหันตรงแล้วก็หยุดการดริฟในทันที ผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถกดอีกทีนึงเนี่ยเพื่อเร่ง mini boost แล้วก็หักหน้าแซงรถคนอื่นได้ในช่วงที่เราเนี่ยเข้าทางโค้ง เพราะฉะนั้นในการใช้งานของตัวนี้ผมจึงเหมาะมากสำหรับกรณีที่เราเนี่ยเข้าโค้งปุ๊บแล้วเราเนี่ยต้องการที่จะหลีกหนีจากคนอื่น แล้วก็สามารถกด Quick Turn เนี่ยเพื่อดันตัวเองเนี่ยพุ่งหนีไปข้างหน้าได้ ก็ถือว่าใช้งานในสถานการณ์ที่ต้องการที่จะหลีกหนีจากคนหลายๆคนนั่นเอง สำหรับการทดสอบแรกครับผมเราจะทดสอบในเรื่องของระยะเวลาของตัวเทอร์โบผม หลังจากที่เราเนี่ยทดสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตได้ว่าในส่วนของตัว WCW เนี่ยความนานของเทอร์โบเนี่ยจะอยู่นานกว่านิดนึงครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะต่อยอดในช่วงที่เราเนี่ยเข้าโค้งเยอะๆหรือต้องการที่จะเร่งในการเก็บเทอร์โบเนี่ย WCW เนี่ยจะเร่งเก็บเก็บเทอร์โบเนี่ยได้ดีกว่า สำหรับการทดสอบต่อมาผมก็คืออัตราความเร็วสูงสุดของตัวรถตอนที่เราเนี่ยทำการกด และสังเกตได้ว่าในส่วนของตัว WCW เนี่ยความเร็วสูงสุดเนี่ยเราสามารถทำได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่ในส่วนของ CWW ผมความเร็วสูงสุดของตัวรถเนี่ยที่เราเนี่ยสามารถทำได้คือ สองร้อยเก้าสิบหก หน่วย เพราะฉะนั้นผมในจังหวะของเราเนี่ยที่ต้องการที่จะเพิ่มความเร็วหนีจากคนอื่นในช่วงทางตรงยาวๆเนี่ยหรือว่าในช่วงที่เราเนี่ยเข้าโค้งทางด้านของตัว CWW เนี่ยเวลากดแล้วเนี่ยความเร็วของเราจะมากกว่าเกือบเกือบ สิบห้าถึงยี่สิบ หน่วย นั่นเท่ากับว่าความเร็วในช่วงต่างนิดเดียวเนี่ยมันค่อนข้างส่งผลในระยะยาวได้เลยนะถ้าเกิดว่าเรากดอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องการกดใช้งานในสถานการณ์ต่างๆของผมเอาจริงๆเนี่ยผมก็คงแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยใครที่สามารถกด CWW ได้เนี่ยก็แนะนำให้กดอันนี้นะเพราะเนื่องจากว่า CWW เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร่งความเร็วสูงสุดของตัวรถเนี่ยได้ดีกว่าทางด้านของตัว WCW นะแต่ในเรื่องส่วนความต่างของระยะเวลาเทอร์โบเนี่ยโดยรวมผมมองแล้วว่ามันต่างกันไม่มากเท่าไหร่ผมก็อาจจะนิดนึงประมาณสัก ศูนย์จุดห้า วินาทีกว่าผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันสำคัญไหมมันก็สำคัญนะผมในช่วงที่เราเนี่ยต้องการที่จะหักรถแล้วก็แซงเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะแต่เกิดว่าถามว่าระยะความเร็วเนี่ย หรือว่าความสูงสุดของเทอร์โบเนี่ยมันต่างกันเกือบ สิบห้าถึงยี่สิบ หน่วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทิ้งเป็นระยะยาวแล้วก็เข้าโค้งสั้นๆแล้วเรากดติดอย่างต่อเนื่องเนี่ยไอความเร็วในส่วนนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ แต่ในบางกรณีผม ที่เราเนี่ยต้องการกดในส่วนของตัว CWW ให้ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะกดง่ายๆเนี่ยเราก็ควรจะมีทางด้านของตัวเทอร์โบให้หนึ่งอันใช่ไหมแต่โดยส่วนมากเนี่ยในจังหวะที่เราเนี่ยจะแซงคนอื่นเนี่ยเทอร์โบเราต้องกดบ่อยแล้วใช่ไหมนั่นเท่ากับว่าเราเนี่ยก็อาจจะไม่มีโอกาสในการที่เราเนี่ยจะเก็บในส่วนของตัวเทอร์โบไว้กด CWW ได้ก็เลยจำเป็นจะต้องกดในส่วนของ WCW แทนซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยกดในส่วนของ WCW อ่ะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เราเนี่ยเติมเกจเทอร์โบได้นานขึ้นและในจังหวะที่เราเนี่ยเกจเทอร์โบทำงานเนี่ยสังเกตว่าเวลาเราดริฟเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเกจมันก็เต็มหลอดเลยนะมันจึงเหมาะสมผมสำหรับการใช้งานในช่วงที่เราเนี่ยต้องการเข้าสู่ช่วงทางตรงยาวๆที่มันไม่ค่อยมีทางด้านของตัวโค้งอะไรเยอะๆเนี่ยกด WCW เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเติมเกจได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เติมแป๊บเดียวเต็มนั่นเอง สรุปสั้นๆสำหรับตัวทั้งสองตัวนี้ผมเอาตัวแรกกันก่อนสำหรับ WCW นะสรุปก็คือการใช้งานของตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับกรณีที่เราเนี่ยเข้าสู่ทางตรงยาวๆที่ทางข้างหน้าผมมันไม่มีทางด้านของทางโค้งซ้ายโค้งขวาให้เราเนี่ยสามารถดริฟได้ก็จะใช้งานได้เหมาะสมกว่าเพราะว่าเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดไปด้วยในจังหวะที่กดเทอร์โบเนี่ยจะทำให้เกจของเราเนี่ยขึ้นเร็วและพอเกจของเราขึ้นเร็วเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อยอดทำ combo ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองก็ถือว่าเป็นการปล่อยจังหวะให้เราเนี่ยทิ้งยาวๆได้ ในส่วนของ CWW ผมในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเหมาะสำหรับกรณีที่เราเนี่ยต้องการที่จะแซงหน้าคนอื่นในตอนนี้ที่คนอื่นเนี่ยเข้าใกล้ๆเราแล้วเนี่ยรวมถึงในจังหวะของทางโค้งต่างๆ เมื่อเราหักโค้งมาแล้วเนี่ยทางตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นทางตรงสั้นๆเนี่ยการใช้ CWW เนี่ยเร่งความเร็วของตัวรถเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถพุ่งทะยานได้เร็วกว่ารถคันอื่น และเพื่อความแน่นอนผมเราจะเปรียบเทียบในการใช้งานจริงกันเลยดีกว่า เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยในส่วนของภาคทฤษฎีเนี่ยแล้วก็ภาคปฏิบัติเนี่ย ผมมองว่ามันก็ควรจะไปด้วยกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆในส่วนของภาคทฤษฎีเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราปฏิบัติจริงเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะกดได้อย่างสม่ำเสมอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสในเรื่องนี้นั่นเองนะ โอเค มาลองทดสอบในการใช้งานก็อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่สนใจเรื่องอันดับนะว่าจะแข่งติดอันดับหรือเปล่า แต่จะเน้นที่การใช้งานจริงๆก่อนนะ ก็เหมือนเดิมว่าจะมีเสียงก๊อบแก๊บบ้างต้องขออภัยด้วยผมเพราะว่าเราอัดไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย ในจังหวะช่วงแรกครับผมที่เป็นทางตรงยาวๆเนี่ยแล้วเราต้องการแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดในส่วนของตัว CWW ได้เนี่ยสังเกตได้ว่าทางด้านของตัวความเร็วของเราเนี่ยจะสามารถขึ้นนำคนอื่นได้ โอเคเนี่ยสังเกตว่าเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยคือความเร็วของรถเนี่ยมันจะนำคนอื่นแบบรัวๆมากๆเลยนะ แล้วพอเราเนี่ยต้องการที่จะนำมากๆเนี่ยก็กดอีกครั้งหนึ่งครับผมก็เนี่ยสังเกตว่าปื๊ดเนี่ยมันจะยาวมาก แล้วพอในจังหวะที่เราเนี่ยเริ่มคิดว่าเอ้ยคนอื่นเนี่ยตามไม่ทันแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยได้ผมเนี่ยสังเกตว่าทางตรงยาวๆเนี่ยผมก็กด WCW นะเพื่อให้ต้องการที่จะให้เทอร์โบเนี่ยมันอยู่นานๆแต่พอเข้าสู่โค้ง สั้นๆอย่างเงี้ยก็ CWW ก็ได้ผมอืมอืมแต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะเพราะบางครั้งเนี่ยเกจของตัวรถของเราเนี่ยมันก็ไม่พอนั่นเองนะกดอีกนิดนึง อืมอืม C เนี่ยสังเกตทางตรง ถ้าเกิดมีเทอร์โบอย่างนี้ด้วยก็สบายแล้วผมก็สามารถขึ้นไทม์ไลน์ได้ โอเค คนอื่นเริ่มตามมาแล้วผมก็กด CWW เร่งความเร็วในส่วนโค้งอีกนิดนึง อืมอืม CWW ทิ้งอีกนิดนึง อืมอืมถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราจะถามว่า Quick Turn ใช้ในช่วงไหนผมสำหรับตัว Quick Turn เนี่ยจะใช้งานได้ดีเนี่ยก็คือในกรณีที่เราเนี่ยสู่โค้งคนอื่นหรือว่าคนอื่นเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเรานั่นเองนะเราก็จะกดทางด้านของตัว Quick Turn เนี่ยเพื่อหักหน้ารถแล้วก็ทิ้งอ่ะเดี๋ยวรอคนอื่นสักแป๊บหนึ่งครับผม โอเค คนอื่นเริ่มมาแล้ว เนี่ยสังเกตปุ๊บสังเกตจังหวะนี้เริ่มคนอื่นแซงก็กด Quick Turn เพื่อกดเทอร์โบแล้วก็แซงหน้าได้ผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งนำคนอื่นได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมในการกดจังหวะเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องกดให้ตายตัวเสมอไปนะเพราะในบางจังหวะเนี่ยเราก็ไม่สามารถกดได้นะ อาจจะมีปัจจัยอย่างอื่น อย่างเช่นคนอื่น วิ่งเข้ามาชนเราพอดีในจังหวะนี้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะคำเนี่ยอย่างกรณีนี้เนี่ยโดนคนอื่นชนทำให้คอมโบเสียเนี่ยเราอาจจะเลือกที่จะกด Quick Turn เพื่อหนีจากคนอื่นก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ gameplay จริงเลยนะว่าเราต้องการที่จะแซงในจังหวะนั้นเองนะ อืมอ่ะเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมมัวแต่ทำ CWW อ่ะบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าผมไม่กดแบบทางด้านของตัวดริฟระดับยากเนี่ยก็อาจจะแซงไม่ทันนั่นเองนะก็เลยตัดสินใจว่ากด Quick Turn เลยดีกว่า จะทำให้เราเนี่ยแซงได้ชัวร์กว่าผม ในกรณีที่ตามแบบติดๆกันอย่างนี้ผมทางด้านของตัว Quick Turn เนี่ยจะดีกว่า แต่เกิดในจังหวะที่แบบเราเริ่มทิ้งห่างแล้วเนี่ย กดในส่วนของตัว Double Boost เนี่ยจะทำความเร็วได้ดีกว่านั่นเองนะ อืม อืม โอเค ทิ้งห่าง ยาวไปแล้วก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายนั่นเองนะ อันนี้คือภาคทฤษฎีให้ฟังผมจะสังเกตได้ว่า ถึงแม้ว่าภาคทฤษฎีเนี่ยจะดียังไงก็ตามนะ แต่พอเราปฏิบัติจริงเนี่ย สถานการณ์บางอย่างเนี่ยมันจะบีบบังคับเราทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่สามารถกดได้ เพราะฉะนั้นในการกดเนี่ยมันก็อยู่ที่สถานการณ์ล้วนๆกับประสบการณ์ในการเล่นในกฎจังหวะต่างๆ ให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะกดแบบไหน เพื่อให้เราเนี่ยต้องการที่จะขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งให้ได้นั่นเองนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการแนะนำในการกดของตัว CWW แล้วก็ WCW โดยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างที่ผมแนะนำเสมอว่าในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยในจังหวะที่เราเนี่ยต้องการกดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูที่สถานการณ์ด้วยว่าในจังหวะที่เราเนี่ยเข้าโค้ง ต้องการที่จะเร่งความเร็วหรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยกลัวโดนคนอื่นชนมากเนี่ยแล้วก็กด Quick Turn หนีไปเลยให้ผมเป็นการตัดปัญหาที่ดีอย่างหนึ่ง เหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางใน Channel YouTube แล้วก็ Fanpage ด้วยนะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>